สวัสดีครับ วันนี้มาดูสมเด็จปรกโพธิ์นะครับ อันนี้เป็นปรกโพธิ์เล็กนะ ปรกโพธิ์คะแนน หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จะแยกเป็น2บล็อกนะ มีด้านหลังยันลึกกับยันตื้นนะ นี่ยันตื้นนะครับ จะพบเจอเยอะนะ สร้างประมาณ น่าจะประมาณ 30,000 องค์นะครับ นะ นี่ พิมพ์พระพิมพ์นี้ต้องดูปิ้นๆนะ ปิ้นหน้านะ ปิ้นหลังนะครับ ธรรมชาตินะครับ มาดูโดยรวมกันนะ องค์ประกอบรวมกันนะครับ เนี่ยจะมีการปิ้น อันนี้จะมีการปาดทิ้งนิดนึงนะ แต่ก็คือมีทั้งปิ้นหลังนะครับ ต่อไปเราต้องดูที่เนื้อหานะ มวลสารนะ เพราะพระไม่ได้ไม่ใช่พิมพ์ลึกนะ ก็จะมีเม็ดดำๆเนี่ยนะครับ ปรากฏนะ ครับ แบบนี้เลยนะ พิมพ์เนี่ยบางทีของเก๊มันทำได้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ย นะจำ มวลสารนะ ขอบข้างนะ ดูขอบข้างนะมีมวลสารข้างในเป็นเนื้อดำๆเม็ดขาวๆนะครับ ดูความแห้งนะ ด้านหลังเห็นด้านข้างนี่เห็นมวลสารชัด นะครับ ดูอีกองค์นะครับ ซูมไปเยอะแล้วมันค่อนข้างจะ หาโฟกัสยากนะ นะครับ ธรรมชาติ นะขึ้นไข่ๆนะอย่างเงี้ยนะแท้นะ แล้วก็คราบแป้งขาวๆนะ ซูมออกหน่อยก็ได้นะครับ เพราะด้านหลังเนี่ยยันตื้นนะครับ เพราะฉะนั้นดูอะไรก็ตื้นนะครับ มองไม่อะไรไม่เห็นนะ หลักๆดูเนี่ยนะครับ ไข่ๆเงี้ยนะ สีน้ำตาลเนี่ยนะ นะ มีเม็ดดำๆนะเห็นไหม นะครับ พิมพ์นี้ก็ เล่นกันหลักพันนะ ถ้าแชมป์อาจจะหมื่น แต่ว่าทั่วๆไปก็หลักพันปลายๆนะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line id @Guncm นะครับ @Guncm นะครับ นี่ขอบข้างนะ แบบนี้ โอเคนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะครับ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะครับ ขอบคุณครับ